โอเค วันนี้ป้าจะพามาชมสวนค่ะ เรามาดูกันว่าผลผลิตเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้สวนมะเขือเทศนะคะ ดกมาก ดกจริงๆเพื่อนๆ เรามาดูกันดกมาก อันนี้จะเป็นพันธุ์แบบพวงๆ แล้วก็มีพันธุ์ลูกใหญ่ด้วยนะ นี่พันธุ์ลูกใหญ่จะอยู่ทางนี้ ลูกใหญ่มากๆเลยเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่สุกตอนนี้ ป้าเก็บกินแล้วเหรอ มันสุกแล้วเหรอ อ๋อ
이건가?
โอ้เยอะมาก อันนี้
오, 이파리 다 뜯어먹었어요.
ตรงนี้สวนมะเขือเทศหมดเลย เดี๋ยวจะมามาดูฟักทอง นี่ ฟักทองออกลูกแล้วค่ะ ป้า มันใช่ฟักทองเหรอ ไม่ใช่ไอ้ซูบะเหรอป้า
아, 수박.
ฮะ
아,
อันนี้มันไม่ใช่ฟักทองนี่ มันเป็นแตงโมค่ะ อันนี้เป็นแตงโมค่ะ เพื่อนๆ นี่ นี่ ตรงนี้ก็มีอีกค่ะ นี่ มันกำลังเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็ นี่ เดี๋ยวจะพามาดูแตงกวานะคะ บ้านเราเรียกแตงช้าง โอ้ ออกเยอะมากเลย งวดนี้ ออกเยอะมากเลยเนี่ย หนึ่งลูก สองลูก สามลูก ไม่ได้ทำค้างให้มัน มันจำลูกไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ อ๋อ นี่ ทางนี้ก็มีอีก นี่
아유. <laughs>
ทางนี้
아유, 어휴, 오늘 이것만 먹어도 오늘 배부르겠네.
โอ้ป้ามานี่นาวายโอป้าจินจ้า
이거, 이거 어떡하나. 이거 다 먹지도 못하네.
นี่ค่ะ โอ้ มันมัน
응?
มันโตพร้อมกันกี่ลูกเนี่ยป้า เยอะมากเลย อ๋อ ไม่ได้มาสองวันเสาร์อาทิตย์ โตไวมากเลย แตงกวา โอ้โห จินจ้าป้า
오 늘 땡과만 먹어도.
อ๋อโห ป้า ตรงนี้ก็มีอีกนี่แตงแตงโมเหรอป้า
어, <laughs>
อ๋อ แตงโมมีกี่ลูกเนี่ย โอ
이거 크게 되는 거 아니에요.
้
작게 주먹만한 게 되는 거예요. 가요.
โอ้แตงกวาออกเยอะมาก แตงกวาออกเยอะมากจริงๆ อันนี้มะเขือยาว อ๋อมะเขือยาวยังไม่ออกลูกเหรอ อุ้ยมะเขือยาวออกลูกนึงแล้วเนี่ย นี่ มะเขือยาว มะเขือยาวออกลูกแล้ว ตรงนี้ถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวทำสามหนานเล็กๆนี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำค้างให้เลยยังหาไม้ไม่ได้ นี่ โอ้ยวันนี้ร้อนมาก อืม ต้นถั่วของเรานะคะเนี่ย โอเค